เอาล่ะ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 ทุกคน
ยังไงต่อครับภูวิน
ผมรู้ว่า ตอนนี้ทุกๆคนน่าจะเหนื่อยกันระดับหนึ่งแล้วเนาะเอาไม่ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย แต่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มันใกล้จะสองทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มครึ่งเรามีอะไรกันครับ เราดู อี พี หนึ่งของ Wednesday Club เนาะ
ใช่ครับ
และรู้กันหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะ มัน อี พี สองมันพรุ่งนี้ด้วยนะ
อ่าใช่
สองวันติดกันสองวันติดกัน
ใช่จันทร์อังคารเลย
สองวันติดกันสองวันติดกัน
ครับจันทร์อังคารเลยสองวันสองวันเลย
ใช่
ครับน้องชาย
ดังนั้นนอกจากวันนี้ก็จะมีพรุ่งนี้นะครับที่เราทั้งเจ็ดคนจะฝากทุกคนปั่นเทียนกันด้วยนะครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนต้องขอตัวก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนมิตรภาพยังคงสวยงามเสมอเพราะว่าหลังจากปิดกล้องไปแล้ววันนี้เรามีนัดกันดู อี พี หนึ่งดูด้วยกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับ
ใช่ดูด้วยกันทุกคนเลย
ไปดูด้วยกันหมายถึงว่าไปดูพร้อมกัน <laughs> ใช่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 
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาหาขอบคุณนะครับที่นั่ง
ขอบคุณมากๆนะครับ
เจอพวกเรานะครับแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกขอบคุณฟู้ดซับมากๆนะครับ
สุดท้ายแล้วขอฝากซีรีส์เรื่อง Wednesday Club คนกลางแล้วไงด้วยนะครับ ทุกๆวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สามารถดู uncut หรือดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ ตอนสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ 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 บ๊ายบาย
เจอครับบ๊ายบายครับ
<laughs>